สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้าน Tzarbike Shop นะครับก็วันนี้ผมจะมาเป็นรีวิวของแต่งของรถให้ดูกันนะครับผมก็คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เลยก็จะเป็นตัว Kawasaki Ninja สี่ร้อย นะครับไม่ใช่ ZX สี่ อาร์ นะครับผมอ่าตัวนี้เขาก็จะแต่งมาค่อนข้างเยอะนะครับโดยที่เห็นรวมๆก็จะเป็นตัวชุดคาร์บอนแต่งด้านหน้าอย่างนี้นะครับผมอ่าก็เดี๋ยวว่าไปดูกันเลยดีกว่านะว่าของแต่งเขาจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มาดูในส่วนของตัวชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะก็จะเป็นตัวชิวหน้าแต่งนะครับผมพร้อมกับหุ้มเป็นลายคาร์บอนมาอย่างนี้นะพร้อมติดสติกเกอร์มาเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นตัวนี้นะ เป็นตัวเสริมด้านหน้านะครับผมหุ้มคาร์บอนเหมือนกันเลยอ่าก็จะเป็นทั้งสองสองฝั่งอย่างนี้เลยนะครับผม อ่าเป็นประมาณนี้เลยส่วนด้านล่างตัวบังโคลนหน้าก็เหมือนกันนะครับหุ้มคาร์บอนนะครับผมเป็นของ เจ แม็ก นะ อ่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมอ่าอย่างที่ผมบอกนะคันนี้เขาก็จะหุ้มคาร์บอนมาทั้งคันนะครับผม อ่าตัวต่อมาเลยก็จะเป็นตรงนี้นะ เขาเรียกว่าตัว winglet นะครับผมหรือว่าปีกด้านข้างนะตัวนี้มันก็จะช่วยเวลาเราขับเร็วๆนะครับผมมันก็จะกดเป็นตัวแรง downforce ลงมานะครับผมเวลาเราขับรถด้วยความเร็วสูงนะ แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นตัว ZX สี่ อาร์ นะครับผมแต่จริงๆ อ่ารุ่นนี้เนี่ย Kawasaki ไม่ได้ผลิตออกมาแล้วนะครับผมตัว ZX สี่ อาร์ เนี่ยอันนี้เขาก็จะติดมาเป็นแบบว่า ให้มันดูเท่ๆนะครับผมจริงๆรถมันคือ Ninja สี่ร้อยนะ อ่าแล้วก็ส่วนต่อมาเลยนะครับผมที่เห็นยื่นๆออกมาอย่างนี้ไม่ใช่ตัวแท่งเหล็กหรืออะไรนะครับผมจริงๆมันคือตัวกันล้มด้านข้างเครื่องนะตัวนี้เขาก็จะยึดกับตัวหูข้างเครื่องตรงนี้เลยนะครับผมตัวกันล้มเนี่ยสมมติว่าเวลาเราล้มแปะหรือว่าล้มอะไรอย่างนี้นะไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ว่าโดนสัมผัสกับพื้นก่อนนะครับผมมันจะช่วยป้องกันตัวแคร้งนะครับผมไม่ให้เป็นรอยอ่า แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ามีตัวกันล้มและแน่นอนคันนี้เขาใส่มาเป็นตัวกันแข้งนะครับผมเป็นตรงรุ่นของ Ninja สี่ร้อยนะ อ่าก็จะเขาก็จะเล่นเป็นตัวลายคาร์บอนเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นสีเขียวให้เข้ากับตัวรถนะครับผม อ่าตัวถัดมาเลยก็จะเป็นตัวเกียร์โยงแต่งของ Spirit Beat นะครับผมอ่าเป็นตัวนี้นะคุมโทนสีเขียวดำเหมือนเดิมนะแล้วก็ตัวนี้เช่นเดิมเลยเป็นตัวกันนะครับผมกันลายคาร์บอนเหมือนกันเลยนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับด้านข้างฝั่งขวามือนะครับผมอ่าแล้วก็แน่นอนสำหรับรถแทบจะทุกคันนะครับผมสิ่งแรกที่เขาจะติดกันนะก็จะเป็นตัวการ์ดหม้อน้ำนะครับผม ตัวนี้ก็ช่วยกันพวกหินพวกดินเวลาดีดเข้าตัวหม้อน้ำนะครับผมเพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ย ถ้าสมมติว่าเกิดตัวหินดีดเข้าหม้อน้ำนะแล้วหม้อน้ำแตกอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับผม อ่าแล้วตัวต่อมาเลยก็จะเป็นตัวคอท่อไทเทเนียมนะครับผมอ่าก็จะเป็นสีประมาณนี้นะสีไทเทเนียม และแน่นอนตัวคอท่อเป็นสีไทเทเนียมแล้วอ่า มาดูตรงปลายกันดีกว่านะครับผมเขาก็จะเป็นตัว slip-on ยาวมาอย่างนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็ต่อขึ้นมาเป็นตัวนี้นะและตัวนี้ก็จะเป็นตัวท่อทรง Akrapovic Shorty นะครับผมเป็นตัว slip-on นะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านบนรถกันดีกว่านะครับผมตรงนี้เขาก็จะใส่มาเป็นตัว ปิดกระปุกเบรกนะครับผมตรงรุ่นของ Ninja สี่ร้อยนะอ่าก็จะมีสลักคำว่า Ninja ไว้ตรงนี้เลยอ่าแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว มือคลัตช์แต่งนะครับผมอ่าคุมโทนเหมือนเดิมเลยนะ เป็นตัวสีเขียวดำนะครับผมเช่นเดียวกันนะครับผมฝั่งคลัตช์เขาก็เปลี่ยนมาเป็นตัวเดียวกันนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ อ่าตัวก้านมือเบรกมือคลัตช์เนี่ยเขาก็จะเป็นของตรงรุ่นนะครับผมมีสลักชื่อรุ่นว่า Ninja สี่ร้อย ไว้ตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม อ่าส่วนตัวตุ้มปลายแฮนด์ก็แต่งมาเหมือนกันนะครับผม เหมือนเดิมเลยสีเขียวดำคุมโทน แล้วก็มีคำว่า Ninja อย่างนี้นะครับผม และแน่นอนเลยนะครับผมถ้าติดคาร์บอนมาทั้งคันแล้วสิ่งที่พลาดไม่ได้อย่างแรกเลยนะ จะเป็นตัวกันถังนะครับผมกันรอยถังคาร์บอนนะ แน่นอนรถที่เป็นถังเหล็กทุกคันเนี่ยควรจะติดนะ เพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยหัวเข็มขัดเราชอบจะโดนกับตรงนี้นะ แล้วถ้าถังเป็นรอยเนี่ยเปลี่ยนยกถังผมบอกได้เลยว่าหลายพันนะครับผมอ่าเราติดตัวหุ้มคาร์บอนดีกว่านอกจากจะสวยแล้วยังมีประโยชน์ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็มาดูตรงนี้กันดีกว่านะ ผมลืมให้ดูเลย เขาก็จะเป็นไล่น็อตสีเขียวอย่างนี้มาทั้งคันเลยนะครับผมถ้าสังเกตดีๆนะ อ่าแล้วตัวต่อมาเลยก็จะเป็นตัวเบาะตรงรุ่นนะครับผมสลักคำว่านินจานะ ตัวนี้จะเป็นเบาะของร้านเลสไลน์นะครับผมอ่าร้านนี้สำหรับใครที่ต้องการทำเบาะเนี่ยก็จะรู้จักกันดีนะครับผมสำหรับร้านเลสไลน์เนี่ย อ่าเช่นเดียวกันนะครับผมเบาะสำหรับคนซ้อนก็เหมือนกันนะ ตรงนี้เขาก็จะสลักคำว่า Kawasaki Racing Team นะครับผมอ่ามาดูในส่วนของตัว Undertail และด้านท้ายรถกันดีกว่านะ แน่นอนหุ้มคาร์บอนมาอย่างนี้แล้วก็ต้องหุ้มมาทั้งคันนะครับผมตัว Undertail ก็เหมือนกันนะ อ่าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมจะติดเป็นคำว่า ZX สี่ อาร์ นะครับผมให้เหมือนกับตัวด้านหน้านะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวท้ายสั้นแต่งแม่เหล็กของแบรนด์ ดี เอ็น เอ นะครับผมพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแต่ง แอล อี ดี อย่างนี้นะครับผมทั้งซ้ายและขวามือเลยอ่าคันนี้เขาหุ้มคาร์บอนมาทั้งคันจริงๆนะครับผมอ่าตัวบังโคลนหลังก็เช่นกันนะ ก็เป็นตัวคาร์บอนเหมือนกันเลยอ่าแล้วตรงนี้เหมือนก็ด้วยเหมือนกันนะครับผมตัวครอบสวิงอาร์มนะก็ยังเป็นคาร์บอนเลยนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับของแต่งเจ้าตัว ZX สี่ อาร์ เอ้ยไม่ใช่เป็นตัว Ninja สี่ร้อย นะครับผมอ่าก็คันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นหุ้มคาร์บอนมาทั้งคันนะครับผมจะคุมโทนเป็นตัวสีดำสีเขียวทั้งคันเลยนะครับผมอ่าพร้อมกับท่อสีสวยๆอ่าเป็นลายไทเทเนียมอย่างนี้นะครับผมเป็นสีลายไทเทเนียมนะครับผมอ่าแล้วเขาก็จะติดเป็นสติกเกอร์พวกอ่าน้ำมันเครื่องนะครับผมโมตุลหรือว่า Liqui Moly อย่างนี้นะแล้วก็เป็นตัวคำว่า Pirelli เป็นยางนะครับผมอ่า ก็สำหรับใครนะครับผมที่ว่าสนใจอยากให้ผมรีวิวคันไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมผมก็จะพยายามหารถนะครับผมมารีวิวให้ดูนะอ่าหรือว่าเนี่ยอย่างที่เห็นตัวด้านหลังเนี่ยครับผมอ่าถ้าแบบว่าต้องการดูคันไหนอ่ะก็สามารถ คอมเมนต์บอกผมได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมก็จะพยายามหารีวิวมาให้ดูนะครับผมอ่าก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ